สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับแน่นอนครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์มากมายมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันซึ่งถ้าเราแบ่งในทุกๆสัปดาห์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามพวกเราในทุกสัปดาห์นะก็คือเราก็จะมีรถยนต์รุ่นใหม่หรือว่ารถยนต์ที่น่าสนใจมาอัปเดตหรือว่ามารีวิวให้ติดตามกันแต่ว่าบางครั้งบางคราวนะครับเราก็จะมีรถยนต์ที่แบบเราอาจจะได้รีวิวมาก่อนหน้านี้แล้วแต่รู้สึกว่าเอ้ยมันก็น่าสนใจหรือว่าเอามาแบบรีวิวอีกครั้งหนึ่งเผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่อาจจะไม่ได้ติดตามในทุกๆสัปดาห์เนาะอาจจะพลาดในบางสัปดาห์แล้วก็แบบบางทีมันก็อาจจะรู้สึกอาจจะพูดกันตรงๆก็อาจจะเสียดายนิดนึงนะครับสัปดาห์นี้ก็คือเป็นใน1สัปดาห์นั้นนะครับก็คือวันนี้ในช่วงรถเขาเราขับหรือว่าในช่วง Test Drive แล้วก็รีวิวรถยนต์นะจะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านครับไปรีวิว Ford Ranger Wildtrak 3.0 ลิตรครับอันนี้คือเป็นตัว V6 เลยนะซึ่งเป็นกระบะที่ถ้าใครที่ชอบกระบะแรงๆอ่ะที่แบบอาจจะไม่ใช่ Raptor เพราะว่าบางทีอาจจะคิดว่าเอ้ย Raptor มันแรงเกินไปก็ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะผมก็ได้ขับมาแบบลุยเยอะอยู่พอสมควรนะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงในกลุ่มของตัว Ranger แล้วอ่ะคือตัว Wildtrak 3.0 V6 เนี่ยคือมันเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้แรงหรือว่าเทียบเท่ากับตัวเทอร์โบคู่แต่จริงๆแล้วอ่ะสมมติถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบระหว่าง2ตัวเนี้ยคือมันใกล้เคียงกันมากๆเลยนะถ้าคุณแค่ต้องการ feeling แบบมันเนียนอ่ะมันได้ความพรีเมียมอ่ะ ตัวเนี้ย Wildtrak 3.0 V6 เนี่ยถือว่าโอเคเลยหรือว่า V6 3.0 นะเนาะถือว่าโอเคเลยแต่ถ้าเป็นตัวเทอร์โบคู่มันจะรู้สึกว่ามันดุดันหรือว่ามัน aggressive มากกว่านิดหนึ่งนะครับในเรื่องของพละกำลังหรือว่า feeling ในการขับขี่อันนี้คือแค่เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆแต่ถ้าคุณดูในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ต่างๆตัว Wildtrak V6 3.0 เนี่ยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแต่นั่นคือในช่วงรถเขาเราขับนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารประจำสัปดาห์ในแวดวงยานยนต์กันก่อนนะครับ
มิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ ประธานกรรมการมูลนิธิกลุ่มอีซูซุและกรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด สานต่อกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ มอบเงินสนับสนุนประจำปี 2567 มูลค่ารวม 2,080,000 บาท จำนวน 6 โครงการได้แก่ ทุนการศึกษาแก่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ทุนการศึกษาสำหรับผู้ทุพพลภาพแก่สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย และสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกระทรวงศึกษาธิการ เงินสนับสนุนมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อุปกรณ์การเรียนแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เงินสนับสนุนการติดตั้งอุปกรณ์โซลาร์เซลล์แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และอุปกรณ์จราจรแก่หน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวม 7 หน่วยงาน เพื่อสนับสนุนคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในสังคมไทย ทั้งด้านการศึกษา การดำรงชีวิต ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์พลังงาน ตลอดจนความปลอดภัยบนท้องถนน และเมื่อเร็วๆนี้ Isuzu เชิญสื่อมวลชนร่วมกิจกรรม Isuzu Press Sports Day 2024 ในธีม The Next Peak Match เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนสายรถยนต์และทีม Isuzu โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และคุณสุรศักดิ์จรินทอง นายกสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย ร่วมเป็นประธานในพิธีการแข่งขัน ณ สนามฟุตบอลซูเปอร์สตาร์อารีนาพร้อมมอบรางวัลให้กับเหล่านักกีฬาและทีมกองเชียร์สื่อมวลชน ปิดท้ายด้วยงานเลี้ยงที่มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มเตรียมพร้อมให้ทุกคนได้เติมพลังกัน ปิดฉากกิจกรรม Isuzu Press Sports Day 2024 ไปอย่างสมบูรณ์และอบอุ่น มาสด้าเปิดตัวโครงการ Mazda US College Prep Junior Golf Championship 2024 ซึ่งเป็นโครงการชั้นแนวหน้าในระดับสากลที่จัดขึ้นแบบ Exclusive ให้กับลูกค้าผู้ใช้รถยนต์ Mazda และครอบครัว เพื่อเฟ้นหาและผลักดันเยาวชนไทยที่ชื่นชอบในกีฬากอล์ฟให้มีโอกาสไปโลดแล่นบนเวทีการแข่งขันระดับโลก ลุ้นรับทุนการศึกษาเพื่อก้าวสู่เส้นทางโปรกอล์ฟมืออาชีพ พร้อมเปิดตัว Mazda Exclusive Tournament 2024 อีกหนึ่งโครงการที่จัดขึ้นเพื่อมอบเอกสิทธิ์สำหรับ Mazda Family ในการเข้าร่วมสนุกออกรอบเล่นกอล์ฟพร้อมมอบสิทธิประโยชน์มากมายให้กับลูกค้า โดยทั้งสองโครงการจะจัดการแข่งขันขึ้นในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ ณ สนามอัลไพน์กอล์ฟคลับ
วันนี้นะครับ Mazda Sales ประเทศไทยก็ได้จัดโครงการ Mazda US College Prep นะครับ Junior Golf Tournament ขึ้นมานะครับ ด้วยวัตถุประสงค์ที่เราจะสร้างโอกาสนะครับสร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆเยาวชนนักกอล์ฟนะครับได้มีโอกาสเข้าไปเล่นนะครับในรายการใหญ่ๆ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็น Junior World Cup นะครับ Invitational นะครับหรือว่าอีกหลาย ๆ รายการนะครับก็จะเป็นทางลัดนะครับที่จะนำนักกอล์ฟฝีมือดีเยาวชนของเรานะครับไปแข่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ ในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็มีเนื่องจากด้วยคอนเซปต์ของ US College Prep เนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมให้ partner เรานะครับนำเอาโค้ชนะครับจากมากมายนะครับใน college ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาได้มาดูนะครับการเล่นของเยาวชนนะครับของคนไทยน้องๆของเรานะครับเพื่อที่จะ ได้รับโอกาสในการ มอบทุนการศึกษานะครับเข้าไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นโครงการที่ Mazda ตั้งใจนะครับที่อยากจะสนับสนุนวงการกีฬานะครับในประเทศไทยเยาวชนไทยนะครับเป็นการสร้างโอกาสในด้านของการเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับแล้วก็ยังเป็นการสร้างโอกาสในการส่งเสริมการศึกษาด้วยการมอบทุนการศึกษานะครับและก็ได้ไปเรียนต่อในต่างประเทศนะครับ
มิสเตอร์ทาดาโอมิ ซูซูกิ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด กล่าวถึง Suzuki Carry รถกระบะเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็ก ที่ปัจจุบันมียอดขายสะสมในประเทศไทยไปมากกว่า 61,621 คัน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้นำเสนอแคมเปญพิเศษ Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้คุณ เพื่อเป็นการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจขนาดย่อมที่กำลังเติบโต แก่ผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของ Suzuki Carry สามารถเลือกรับข้อเสนอสุดคุ้ม หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ หรือรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้นวันละ 222 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรก และเมื่อไม่นานมานี้ Suzuki ร่วมมือกับทางผู้ประกอบการร้านตัดผมจากร้านออโต้บาร์เบอร์นำ Suzuki Carry Barber Truck มาให้บริการตัดผมแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสจำนวนกว่า 50 คนณมูลนิธิคุณพ่อเร จังหวัดชลบุรี พร้อมยังได้มอบเครื่องอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นให้กับทางมูลนิธิคุณพ่อเร โดยมีบาทหลวงวิบูลย์ลิมปนวุฒิรองประธานมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการเป็นผู้แทนในการรับมอบ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด เผยโฉมภาพแรกอย่างเป็นทางการของ Honda HR-V eHEV ใหม่ รุ่น Minor Change เวอร์ชันประเทศไทย ที่มาพร้อมลุคใหม่ทั้งกระจังหน้าโครเมียมแบบสปอร์ตใหม่ ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ ล้ออลอยสีใหม่และสีภายนอกใหม่สีกากีแซน พร้อมหลังคาสีดำ two-tone และอัพความคุ้มค่าน่าเป็นเจ้าของยิ่งขึ้น ด้วยการเพิ่มเติมหลากหลายฟังก์ชัน ขุมพลัง Full Hybrid eHEV พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ eCVT ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ให้อัตราการประหยัดน้ำมัน 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร โดยลูกค้าที่สนใจสามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์เพื่อเป็นเจ้าของ Honda HR-V eHEV ใหม่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 พร้อมรับข้อเสนอพิเศษที่มอบความคุ้มค่า โดยจะประกาศราคาและเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ พร้อมเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้สัมผัสเป็นครั้งแรก ที่บูธ Honda ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 หรืองาน Motor Expo 2024 และที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ฟอร์ดประเทศไทยเดินหน้าต่อยอดความสำเร็จจากเสียงตอบรับที่ดีเยี่ยมจากลูกค้า ประกาศเปิดรับจอง Ford Everest Platinum ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร V6 ล็อตใหม่ไม่จำกัดจำนวน ราคาเดิม 2,279,000 บาท เปิดจองพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผ่านช่องทางออนไลน์ www.ford.co.th พร้อมเชิญชวนผู้ที่สนใจ ร่วมกิจกรรมประสบการณ์การขับขี่ Ford Everest Platinum ที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความกล้าทุกความท้าทาย วันที่ 5-6 ตุลาคมนี้ ณ สนามปทุมธานีสปีดเวย์ ผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารและลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้แล้ววันนี้ทางเว็บไซต์ www.everesttestdrive.com BYD ร่วมกับบริษัท เรเว่ออโตโมทีฟจำกัด ผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า BYD อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เปิดตัว BYD M6 รถยนต์ MPV ไฟฟ้า 100% อเนกประสงค์ขนาด 6 ที่นั่ง ที่ได้รับการพัฒนาให้เป็นยนตรกรรมสำหรับทุกคนในครอบครัว วางจำหน่าย 2 รุ่นคือ BYD M6 Extended มอเตอร์ไฟฟ้า ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 150 กิโลวัตต์ และ BYD Blade แบตเตอรี่ขนาด 71.8 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 530 กิโลเมตร ราคา 929,900 บาท และ BYD M6 Dynamic รุ่น 120 กิโลวัตต์ มาพร้อมขนาดแบตเตอรี่ 55.4 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 420 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC ราคา 829,900 บาท พร้อมส่งมอบให้กับผู้บริโภคชาวไทย ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR ได้จัดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า Alive Charge ณ Toyota Alive ถนนบางนาตราด กม. 2 พร้อมบริการลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับลูกค้าที่สนใจใช้บริการ สามารถจองเพื่อใช้บริการผ่านทางแอปพลิเคชัน EV Station Plus ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อน 4 ล้อ Spirit of the 4x4 Driving School จัดตั้งโดยบริษัทสื่อสากลจำกัด ผู้จัดงานมหกรรมยานยนต์ หรือ Thailand International Motor Expo ร่วมขบวนคาราวานจิตอาสา กับเพื่อนๆสื่อมวลชนสายยานยนต์ เดินทางไปมอบน้ำดื่ม 1,200 ขวด และเพื่อช่วยฟื้นฟูทำความสะอาดโรงเรียน เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านดอนตัน อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามข่าวสารในแวดวงยานยนต์เพิ่มเติมเรามีหลากหลายช่องทางที่สามารถเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.carresearch.co.th หรือว่า Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถเข้าไปได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นคลิปต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับตอนนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
แรงทะลุ verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes Nissan
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นานสูงสุด 60 เดือน จองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศถึง 31 ตุลาคมนี้
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ช่วงต้นรายการนะครับ ในช่วงรถเขาเราขับในวันนี้จะพาทุกท่านไปรีวิว Ford Ranger Wildtrak V6 3.0 ลิตรครับ ซึ่งตัวเนี้ยนอกจากในเรื่องของพละกำลังที่เป็น V6 3.0 แล้ว จะมีในเรื่องของการออกแบบที่ดูเท่ใช้ได้เลย คือมันจะมีความพรีเมียม มีความเป็น High End ที่แตกต่างกับตัว Wildtrak ตัวอื่นๆนะครับหรือว่าตัว Ford Ranger คันอื่นๆด้วยซ้ำไปนะครับคือใครที่ต้องการความเป็นพรีเมียมและดูแบบแตกต่างคันนี้ถือว่าจะตอบโจทย์และ feeling การขับขี่ก็จะให้อารมณ์นั้นเช่นเดียวกันครับแต่เพื่อไม่เสียเวลาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยครับ วันนี้ครับพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูคันที่อยู่ด้านหลังของผมเลยก็คือตัว Ford Ranger อันนี้คือจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะถ้าเราดูจากภายนอกหรือว่าภายในบางทีเราจะสังเกตว่ามันไม่ได้แตกต่างจากตัวก่อนแน่นอนว่าจุดไฮไลท์ของคันนี้เลยก็คือในเรื่องของพละกำลังของเขาที่เป็นเครื่องดีเซล 3.0 ลิตร V6 ครับและอยู่ในตัว Wildtrak แล้วซึ่งปกติเราจะคุ้นเคยในตัว 3.0 ลิตร V6 เนี่ยในตัว Raptor เท่านั้นแต่นี่คือเพื่อนท่านใดที่แบบอาจจะไม่อยากได้ตัว Raptor อยากจะมาดูตัว Wildtrak ก็คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับแต่ต้องแจ้งทราบก่อนนะครับว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นตัว 3.0 ลิตร V6 เนี่ยมันจะไม่ใช่อันเดียวกันกับตัว Raptor นั้นนะครับคนละ feel กันเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของพละกำลังตัวเนี้ยถ้าเทียบกับตัว Wildtrak ตัวก่อนนะก็คือว่าคันนี้มันจะแรงกว่าที่ผมใช้คำว่าตัวก่อนนะคือมันยังมีอยู่นะแต่มันเพิ่ม line up เข้ามาเพิ่มรุ่นย่อยเข้ามาให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปทางไหนจะไปใน way ไหนอยู่ที่ไลฟ์สไตล์การใช้งานของเราสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมราคาจะอยู่ที่ 1,519,000 บาทการทดสอบตัว Ranger Wildtrak ตัวนี้ผมเริ่มจากเชียงใหม่แล้วก็ขึ้นดอยมาถึงเชียงดาวเลยนะครับก็ได้ test ประสิทธิภาพต่างๆไม่ว่าจะขับอยู่ในเมืองอยู่บนถนนที่แบบค่อนข้างโล่งขึ้นเขาลงเขาเป็นต้นครับก็แน่นอนว่าเดี๋ยวช่วงทดลองขับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีว่าการขับขี่เป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของคันนี้ก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจและมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างครับถ้าเราพูดถึงจุดไฮไลท์ของคันนี้ระบบที่เรียกว่า Zone Lighting ครับ Zone Lighting อันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบมันจะคล้ายๆกับเหมือนแบบ Welcome Light ตอนกลางคืนครับอันนี้จะเป็นยางขนาด 20 นิ้วนะครับ 255/55 นะครับล้อดีไซน์จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือนี่เลย V6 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 เห็นไหม นะครับก็เป็นอีกโลโก้หนึ่งนะครับเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่จะบ่งบอกว่าคันนี้มันเป็นตัว V6 นะแต่นอกเหนือจากนี้ก็คืออยากให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับนี่มีที่ล็อกให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่ไฟเบรกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือข้างในนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับอยากให้สังเกตตรงนี้ครับอันนี้คือมันจะชั่งในเรื่องของพละกำลังนะครับที่มันส่งไปนะครับคือสมมติถ้าเราเหยียบคันเร่งอ่ะขีดตรงเนี้ยมันก็จะเด้งขึ้นมาด้วยครับมันจะดูว่ามันส่งกำลังไปทางไหนบ้างนะครับแน่นอนจุดไฮไลท์ก็คืออยู่ตรงนี้ครับคือในเรื่องของโหมดการขับขี่ของเขาครับมี 4 high 4 low 2 high แล้วก็ 4A นะครับคือขับ 4 แบบ full time นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องดีเซล V6 3.0 ลิตรแรงม้านะครับ250 แรงม้านะครับ 3,250 รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตร 1,750 ถึง 2,250 รอบต่อนาทีไปเปรียบเทียบกับตัวเลข Raptor ได้เลยครับคนละ feel กันนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของตัว Ranger Wildtrak นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าตัวเนี้ยที่เป็นเครื่องใหม่เนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่ครับไปกัน
แรงทะลุ verse Isuzu X Series Gotta cross the line. อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นานสูงสุด 60 เดือน จองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศถึง 31 ตุลาคมนี้
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes Nissan.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
ถ้าเราพูดถึง feeling การขับขี่ของตัว Ranger Wildtrak V6 3.0 ลิตรดีเซลเนี่ยจุดที่แตกต่างเลยหรือว่าจุดที่ผมชอบก็ได้นะก็คือ feeling การขับขี่แบบภาพรวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราการเร่งคือจากที่ผมได้ขับมาครับคือคุณขับอยู่ในแบบความเร็วต่ำความเร็วกลางหรือว่าความเร็วสูงถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วอยู่พอสมควรคือแบบคุณขับอะแล้วแบบมันไปแบบเนียนๆของมันอะแต่ว่าแรงด้วยนะอันเนี้ยผมชอบมากครับเพราะบางทีถ้าคุณดูตัวเลขแบบเนี้ยแล้วเวลาคุณขับจริงๆเวลาคุณเหยียบหรือว่า kick down แบบอยู่ในความเร็วต่ำและ kick down ปึ้งอะบางทีมันจะแบบพุ่งๆอะหลังเราอาจจะติดเบาะก็ได้อะแต่แบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นนะอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยแบบโหเบามากครับเบามากขับอยู่ในเมืองสบายๆครับการควบคุมไม่ว่าจะเป็นแบบผู้ชายผู้หญิงหรือใครก็ตามผมว่าก็ ขับได้ดีครับ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ช่วงล่างของเขาอ่ะการเข้าโค้งอ่ะผมว่าถามว่าดีที่สุดไหมแน่นอนมันไม่ได้ดีที่สุดหรอกสำหรับผมนะ มันอาจจะอยู่แบบระดับกลางไปถึงสูงอ่ะแต่ก็ แน่นอนว่าผมบอกว่าดีไม่ได้แปลว่าคุณแบบเข้าโค้ง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแบบโอ้ยมันเอาได้เอาอยู่นะก็ไม่ใช่เนาะก็คือแบบอยู่ตาม standard ตามเกณฑ์ที่ถนนเขาใช้ความเร็วอยู่ประมาณนั้นเราก็ขับอยู่ประมาณนั้นนะครับอาจจะเกินได้นิดนึงมันก็โอเคแล้วครับแต่จุดไฮไลท์เลยก็คืออัตราสิ้นเปลืองของคันนี้ครับก็คือขับมานะครับขับอย่างที่บอกไว้ขับอยู่ในเมืองขับอยู่บนทางที่แบบใช้อัตราการเร่งหรือว่าความเร็วได้ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันแล้วก็ขึ้นเขามาหรือว่าขึ้นดอยมานะครับซึ่งตัวเลขที่ได้นะครับอยู่ที่ 12.7 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรซึ่งถ้าคุณตีตัวเลขนี้เป็นต่อกิโลเมตรแล้วครับจะอยู่ที่ประมาณ 7.8 ลิตรต่อกิโลเมตรซึ่งถามว่ากินน้ำมันไหมตัวเลขนี้กินครับใกล้เคียงกับตัว Raptor 3.0 เลยก็ว่าได้ครับแต่เนี่ยคือเป็นตัวดีเซลนะแต่ว่าตัว 3.0 V6 อันนั้นนะคือเป็นตัวเบนซินนะครับก็แตกต่างกันนิดนึงแต่ก็อยู่ที่การขับขี่ด้วยเพราะว่าตัวเลข Official ของ Ford อยู่ที่ 11.8 ซึ่งถ้าขับจริงๆมันไม่น่าถึง 11.8 อยู่แล้วมันน่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ 10 หรือว่า 9 หรืออะไรแบบนี้ก็เฉลี่ยแล้วกันถ้าผมตีไว้นะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 8 ถึง 10 กิโลเมตรต่อลิตรก็ว่าได้ครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าการขับขี่ครั้งนี้เราก็ไม่ได้เน้นประหยัดสักเท่าไหร่นะเราก็เหยียบมาซัดกันมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่สมมติถ้าคุณเอาตัวเนี้ยแล้วไปเปรียบเทียบกับตัว Bi-Turbo ครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วตัว Bi-Turbo จะถูกกว่าตัวนี้นะตัว V6 นะครับจะแตกต่างอยู่ประมาณแสน 150,000อะไรแบบนี้โดยประมาณนะครับ ก็เอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าถามว่าคันไหนมันแรงกว่า คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้นนะสำหรับผมอ่ะแต่ถ้าเป็นตัว Bi-Turbo มันรู้สึกว่ามันจะขับสนุกกว่าเพราะว่ามันมีเทอร์โบคู่อันนี้มันจะไปแบบเนียนๆแรงไหมแรงนะครับแต่ว่ามันจะไปแบบเนียนๆ soft ๆมากกว่าอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านละกันแต่ถ้าเป็นตัว Bi-Turbo มันก็จะประหยัดน้ำมันมากกว่านะเพราะว่ามันเป็นเครื่อง 2.0 แต่เนี่ยเป็นเครื่อง 3.0 นะครับ
แต่มีอย่างหนึ่งที่จะต้องสังเกตนะครับว่าคันนี้คือเขายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการถึงแม้เราจะทราบเรื่องราคาเรื่องสเปค และก็การใช้งานแล้ว มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงว่าตัว Wildtrak อะครับถ้าคุณสังเกตด้านท้ายอะมันจะไม่ได้เขียนว่า 4x4 อีกแล้วนะคืออันนั้นเขาออกก็เพราะว่าเขาอาจจะทำตัว Wildtrak อะครับเป็น 4x4 อย่างเดียวทั้งหมดเลยและตัวที่เป็น 4x2 อาจจะตัดออกไปนะครับอันนี้ต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับการอัปเดตอีกทีและอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการจองถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจตัว Ford Ranger ตัวนี้นะคุณผู้ชมจะต้องจองผ่านทางออนไลน์นะครับเขารับทางนั้นอย่างเดียวเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามเราก็สามารถสอบถามทางเซลล์เพื่อที่จะให้เขาจองแทนเราก็ได้นะครับอันนี้แค่เป็นข้อสังเกตเฉยๆนะครับ
และสุดท้ายครับขอปิดท้ายเรื่อง AdBlue แล้วกันนะครับ AdBlue ก็คือเป็นมาตรฐานที่ทาง Ford นะครับเขาจะใช้เพื่อแบบลดมลพิษนะครับซึ่งมันเป็นเกณฑ์ที่รัฐบาลเขาตั้งไว้นะครับสำหรับ AdBlue นะครับของ Ford เนี่ยสำหรับตัวกระบะอันนี้ยังไม่ได้ใช้มีแค่ตัวเดียวที่ใช้ครับก็คือตัว Raptor Diesel 2.0 นะครับอันนั้นที่ต้องใช้รองรับนะครับแล้วก็
ตัว Everest ทุกรุ่นเลยที่ผลิตในปี 2024 คือจะต้องใช้ AdBlue นะครับ ซึ่ง AdBlue เนี่ยครับ มันก็เติมเหมือนน้ำมันหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบนี้แหละครับ ถามว่าเปลี่ยนบ่อยไหมก็จริงๆ อยู่ที่การขับขี่ทาง Ford เขาตีตัวเลขไว้อยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 1,500 โล ซึ่งถ้าคุณตีตัวเลขเนี้ยมันค่อนข้างกว้างนะ เอาจริงๆตีไว้สัก 8,000 โลก็ได้ครับ เอาต่ำไว้ก่อนนะครับ ก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเองได้ หรือเราก็ให้ทางโชว์รูมของ Ford เปลี่ยนให้ก็ได้ครับ ตัว Everest นะครับจะจุได้อยู่ที่ประมาณ 18 ลิตรนะครับ ก็คือที่จะได้ระยะประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณดูราคานะครับ ขนาดนะครับ คือมันจะมี 9.45 ลิตร อันเนี้ยราคาจะอยู่ที่ 800 บาท และอีกขนาดหนึ่งก็คือ 3.78 ลิตร อันเนี้ยราคาอยู่ที่ 340 บาทนะครับ ก็สมมติเราเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะครับ เราอาจจะเปลี่ยนแบบครั้งนึงก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 1,600 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าทาง Ford เขาก็จะมีแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ ที่เขาจะแจกแบบคูปองฟรีที่จะแจกในเรื่องของ AdBlue อันนี้ไปก่อนนะครับในช่วงแรกๆนะครับ แต่ในเรื่องของ service ในเรื่องของบริการอันนี้ต้องสอบถามกันอีกทีนะครับว่าทาง Ford เขาให้ฟรีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่นี่คือเรื่อง AdBlue นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นตัว Everest นะครับ จะไม่ใช่ตัว Ranger นะครับ แต่ถ้าท่านใดมี Ranger Raptor Diesel 2.0 นะครับ อันนั้นก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับสำหรับ AdBlue นะครับ ตั้งคำถามเพียวๆไปเลยละกันว่าเราจะซื้อตัว Wildtrak 3.0 หรือว่าไปดูตัวรอที่เป็น Bi Turbo ต่างๆอ่ะคือจุดที่แตกต่างอ่ะขอย้ำแล้วกันนะครับ ก็มีไม่กี่อย่างครับแน่นอนก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของพละกำลัง อย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของขับ 4 ที่เป็นแบบ full time นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ exterior lighting นะครับที่ใช้สำหรับตอนกลางคืนเรื่องไฟนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าพวกนี้ไม่ได้จำเป็นอะไรถึงขนาดนั้น ผมว่าดูตัว Bi Turbo ก็ได้นะ เพราะว่าราคาก็ถูกกว่าแถมเอาเงินอันเนี้ยเพื่อเอาไปแต่งรถเพิ่มเติม หรือทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นก็ ผมว่าตัว Bi Turbo ก็โอเคนะ มันไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้นนะครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Ford Ranger Wildtrak ชอบหรือว่าไม่ชอบ หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแจ้งและคอมเมนต์มาได้นะครับ ตามสื่อออนไลน์ของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel หรือว่า Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตอนนี้นะครับ เราก็ใกล้เข้าสู่เดือนตุลาคมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเดือนที่พีคๆหน่อย จะมีรถยนต์เข้ามาในตลาดบ้านเรา ผมเชื่อว่าเยอะอยู่นะ มันเป็นเฟสที่แบบพีคๆในทุกๆปีนะครับ เดือนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายนนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามใดๆ แบบกำลังรอรถยนต์คันไหนเป็นพิเศษก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ แต่สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ